แนวคิดเสรีนิยม และแนวคิดจักรวรรดินิยม เป็นแนวคิดที่มีความแตกต่างกันในด้านหลักการจุดมุ่งหมาย และผลกระทบ หลักการสำคัญ 1. เสรีภาพส่วนบุคคล ทุกคนควรมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การดำรงชีวิตและการตัดสินใจของตนเอง 2. ความเสมอภาค ส่งเสริมความเท่าเทียมในโอกาสและสิทธิของทุกคน 3. รัฐบาลจำกัดอำนาจ การปกครองควรอยู่ในกรอบกฎหมาย และป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด 4. ตลาดเสรี เศรษฐกิจควรขับเคลื่อนด้วยกลไกตลาดที่เสรี โดยมีการแทรกแซงจากรัฐให้น้อยที่สุด เป้าหมาย การสร้างสังคมที่ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพอย่างเท่าเทียม การส่งเสริมประชาธิปไตยและความยุติธรรม แนวคิดเสรีนิยมในด้านต่างๆ 1. การเมือง สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทน ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน เช่นเสรีภาพในการเลือกตั้งการแสดงความคิดเห็น 2. เศรษฐกิจ เชื่อในกลไกตลาดเสรีและการค้าเสรี ต่อต้านการผูกขาดและการควบคุมเศรษฐกิจโดยรัฐบาล 3. สังคม ส่งเสริมความเท่าเทียมกันในโอกาส ต่อต้านการเลือกปฏิบัติและสนับสนุนสิทธิเสรีภาพของชนกลุ่มน้อย แนวคิดจักรวรรดินิยม แนวคิดจักรวรรดินิยมมุ่งเน้นการขยายอำนาจ และอิทธิพลของรัฐหนึ่งเหนืออีกรัฐหนึ่งผ่านการปกครองการครอบครองดินแดน หรือการควบคุมทรัพยากร หลักการสำคัญ 1. การขยายอำนาจ ใช้อำนาจทางการทหารการเมือง หรือเศรษฐกิจเพื่อควบคุมดินแดนหรือประเทศอื่น 2. การแสวงหาทรัพยากร มุ่งครอบครองทรัพยากรธรรมชาติตลาดและแรงงานของประเทศอาณานิคม 3. การครอบงำทางวัฒนธรรม นำวัฒนธรรมศาสนาหรือค่านิยมของจักรวรรดิไปเผยแพร่ในพื้นที่ที่ถูกปกครอง เป้าหมาย การเสริมสร้างความมั่งคั่งและอำนาจของจักรวรรดิ การเพิ่มอิทธิพลและขยายขอบเขตดินแดน สรุปความแตกต่างเสรีนิยมและจักรวรรดินิยม เสรีนิยม มุ่งเน้นการขยายดินแดนโดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังหรือควบคุมโดยตรง จักรวรรดินิยม มุ่งเน้นการควบคุมหรือครอบงำดินแดนและประชาชน เพื่อผลประโยชน์ของรัฐจักรวรรดิ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังสาระดีๆสำหรับวันนี้ครับ